เธอเข้าใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคอนเทนต์นะคะ ไม่ได้ทำคอนเทนต์มาหลายวันเลยคิดถึงกันมากหรือเปล่าเอ่ย คอนเทนต์นี้นะคะ เราชื่อคอนเทนต์ว่าทำไมช่วงนี้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนไปเขาแปลกๆไปจากเรานะ พฤติกรรมแปลกๆเปลี่ยนเปลี่ยนมันคือเกิดอะไรขึ้นนะคะอ่ะตั้งจิตอธิษฐานนะนึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วเลือกเลยค่ะกองที่หนึ่งสองสามค่ะ กองที่หนึ่งสองสามนะคะ โอเค ถ้าเลือกแล้วจำไว้นะคะว่าเราเลือกกองไหนไปนะทุกคนนะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเฉลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนชื่อแม่โอเล็กนะคะ ฝากกดแชร์ คนไหนที่แชร์ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักจะขอท่านท้าวเทพสุวรรณ ส่วนคนไหนไม่แชร์ก็ขอให้สำเร็จค่ะ แต่ก็อาจจะขอให้สำเร็จกับคนที่แบบแชร์ก่อนเนาะอ่า และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจให้แม่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดหัวใจด้วยนะ ส่วนคนไหนนะคะ บอกเลยว่าชอบทั้งแม่ขา มีโปรโมชั่นเก๋ๆไหมคะ ตอนนี้โปรโมชั่น เก้าสิบเก้า บาทเดิมค่ะ เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถามแบบโทรคอนะคะ เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถามแบบคุยคอ ก็คือได้คุยโทรศัพท์กับแม่อย่างสบายๆเลย ถูกมากลูกนะคะ เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถามนะ โอเค เรามาเฉลยดีกว่านะคะ กองที่หนึ่งค่ะ ช่วงนี้เขาแปลกๆไป เขาเป็นอะไรหรือเปล่า เขาแปลกๆเปลี่ยนๆไป เขาเกิดอะไรขึ้น กองที่หนึ่งคะ อืม โอเคค่ะ นะคะ ไม่เป็นอะไรค่ะ ช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาอะจริงๆอะ เขาก็เหนื่อยๆกับชีวิตเขา การงานเขา หน้าที่การงานหรือทุกอย่าง เหนื่อยกับความรัก เหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างอะค่ะนะคะ เออ เขาก็อาจจะโกหกหลายอย่าง แล้วเขาก็แบบว่าอยากจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆบ้าง คลายเครียดบ้าง แต่เขาก็ยังรักเราอยู่นะ ไม่ต้องกลัวนะ เขาก็ยังรักเราอยู่ อาจจะโกหกในบางเรื่อง ทำให้เราคิดมากนะคะ แต่เขาก็ยังรักเราอยู่นะ ดีใจกับกองที่หนึ่งด้วยว่าเขาก็ยังรักอยู่จ้ะ มากองที่สองค่ะ เขาแปลกๆเปลี่ยนไปจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห กองนี้เละเทะเลยนะคะ กองนี้นะคะ กองที่สองที่เขาแปลกๆไปเปลี่ยนๆไป ก็เขานอกใจเราค่ะ ตอนนี้เขาอยากจะหยุดความสัมพันธ์กับเรา อยากไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น ก็เสียใจกับกองที่สองด้วยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจแล้วค่ะ ตอนนี้ มันไปแล้วค่ะ มันอยากจะหยุดแล้วค่ะนะคะ กองที่สามนะคะ ช่วงนี้แปลกๆไปนะคะ เขาเป็นอะไรค่ะ แปลกๆไปเขาเป็นอะไรคะ ทำไมเขาเปลี่ยนไปคะ อ๋อ ช่วงนี้เขาเหนื่อยกับหลายๆอย่างมากนะคะ แล้วเขาก็มองว่าเราเป็นลูกไก่ในกำมือ ตอนนี้เขาก็แอบกุ๊กกิ๊กคุยคนอื่นอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นจริงเป็นจังมากนะคะ แอบกุ๊กกิ๊กกับคนอื่นอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งเราไป ก็คือรักเราน้อยลงแหละ แต่ว่าก็ยังไม่เลิกกับเรานะคะ ยังไม่เลิกเราก็แน่นอน ก็ตอนนี้ก็ไปจับผิดเขาหน่อยนะคะ ไปดูหน่อยนะ อย่าให้มันเกินเลยนะจ๊ะ โอเค คนไหนที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่บอกเลยนะคะ เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถามทักมาได้เลยค่ะ เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถามทักมาได้เลยแบบโทรคอนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สินเสมอแล้วเจอกันค่ะ